มาทำแบล็คฟอเรสต์เค้กกันค่ะเพื่อนๆเค้กช็อกโกแลตฉ่ำๆบวกกับกานาชจึงซอสเชอร์รี่หอมเริ่มที่ส่วนเค้กกันเลยค่ะ ไข่แดงนะคะตีกับน้ำตาลทรายนะ ให้มันได้ออกเป็นสีมะยงในแบบนี้เติมนมสดแล้วก็น้ำมันคาโนล่าลงไปกลิ่นวานิลานิดหน่อยจากนั้นคนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้จะเป็นช็อกโกแลตชิฟฟ่อนนะคะเพื่อนๆแป้งเค้กนะผงโกโก้แล้วก็เกลือป่นลงไปส่วนนี้หวายไม่ได้ใส่ผงฟูนะเพื่อนๆอ่ะคนให้ได้เนื้อเนียนๆแบบนี้พักไว้ทีนี้มาตีไข่ขาวกับ
ร่อน
cream of tartar ขึ้นฟองแชมพูจากนั้นแบ่งน้ำตาลใส่2ทีนะคะ ตีให้เขาขึ้นฟูตั้งยอดอ่อนได้เลย จากนั้นนำไปตะล่อมรวมการแยกตีระหว่างไข่แดงไข่ขาวเนี่ยมันจะช่วยทำให้เค้กของเรามันมีความนุ่มฟูเบามากขึ้นใส่พิมพ์เลยค่ะเข้าเตาอบค่ะ
กัน นะ นำ
160 องศาเซลเซียสใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 35-40 นาทีซอสเชอร์รี่กันค่ะ
ที
เชอร์รี่สดนะคะ น้ำเปล่าน้ำตาลทรายนำขึ้นตั้งไฟให้ส่วนผสมเดือดนะคะ
เติมแป้งกวนไส้ผสมน้ำเล็กน้อย
คนๆให้เดือดจากนั้นปิดไฟเติมน้ำเลมอนลงไปค่ะ ผสมเข้ากันอีกครั้งแล้วก็พักใส่ถ้วยให้เย็นได้เลยครีมกันแล้วค่ะเพื่อนๆวิปปิ้งครีมนะคะ
ส่วน
เราจะเติมผงลงไปเล็กน้อยแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะจากนั้นให้ตั้งยอดได้เลยก็พักไว้จ้าช็อกโกแลตกานาดกันค่ะดาร์กช็อกโกแลตนะคะวิปปิ้งครีมนำเข้าไมโครเวฟเลย
ตี
600 วัตต์ 30-40 วินาที 2-3 ครั้งคนๆพักไว้ให้เย็น
คน
เมื่อทุกอย่างเสร็จก็มาประกอบเค้กกันเลยค่ะ อันนี้หวายก็วางเค้กครีม แล้วก็มีตัวช็อกโกแลตกานาดซอสเชอร์รี่ แล้วก็ครีม แล้วก็เค้กแล้วก็ปาดครีมให้เรียบนะคะ แล้วข้างๆหวายก็จะใช้เป็นเกล็ดน้ำตาลช็อกโกแลตวางใส่ด้านบนเราก็จะ top กันด้วยกานาชแล้วก็ครีมตกแต่งพร้อมกับเชอร์รี่สดฉ่ำแบบนี้เลยจ้า อร่อยมากลองไปทำทานดู